เอาละครับวันนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ จังหวัดแห่งนี้บอกเลยว่ามีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม
ครับ
ป่าเขาลำเนาไพร
ฮะ
ทะเลที่สวยงาม
ครับ
และก็ยังมีสุดยอดเกจิแห่งภาคตะวันออกอีกด้วย วัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะฮะเรียกว่าโด่งดังมาก
ครับ โอ้โหท่านมีชื่อเสียงแล้วก็มีวิชาเขาเรียกว่าวิชาเสือสมิงเป็นวัดที่นะฮะทุกคนต้องรู้จักกันดีนะครับแต่ว่าคนไทยทั่วประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยวัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดวังสรรพรสครับ
ครับ
เพราะวันนั้นน่ะอยากได้ท้าวเวสได้ยินชื่อเสียง ของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสว่า ท้าวเวสต้องหลวงพ่อคงหนึ่งในท้าวเวสเมืองไทย นะฮะก็เลยขอบูชามา
เป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าครับ
ครับ
เจ็ดท่าเจ็ดโปงมีมวลสารว่านท่านพ่อหาเองครับ
โอ้แสดงว่าเน้นเมตตา
ใส่เกษา
ครับ
แร่อึมครึมแคล้วคลาดครับ
ครับ
ครับ
ปืนผาหน้าไม้แถวนี้นักเลงเยอะ
ครับ
ครับเป็นธรรมดาก็
ติดชายแดนด้วย
ใช่ ระเบิดเอ่ยรถลาเอ่ยดีหมดครับ
นี่ถ้าผมอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยาเนี่ยผู้ชนะสิบทิศ
จริงป่ะ
ผมแขวนมาเนี่ยไม่เคยพ่ายใครเลยทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องลบเรื่องรัก
อ๋อ
หลวงพ่อที่นะฮะอาจจะไม่ได้แบบรู้กันทุกบ้านทุกมุมนะครับเราก็ต้องยอมรับหลวงปู่คงเราไม่ขนาดนั้น
ครับ
แต่พอลงมาลึกๆล้านนะครับ
ห้อยไปนี่เดินในซอยนี่แบบ ชนทุกคนน่ะ
โธ่ทำเป็นผู้ไอ้หนุ่มไปเคลียร์กับข้างบ้านให้เรียบร้อยก่อนไป
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ LINE แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ วันนี้เราอยู่กับวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงแห่งวัดวังสรรพรส
ครับ
นะสุดยอดเกจิแห่งจันทบุรีแน่นอนวันนี้เราอยู่กับสายตรง
ฮะ ครับ
นะครับน้องหมงจันทบุรีและออตโต้จันทบุรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันในชีวิตที่ตื่นเต้น
โอ้โห ทำไมฮะ
ตั้งแต่มาอยู่ในวงการพระเครื่องเพราะวันนี้เป็นวันที่ผมจะเอาพระของผมเนี่ยมาให้ทั้งสองเซียนเนี่ย
ดู
ตัดสินเลย
แท้ไม่แท้
ห้อยมา4 ปีเนี่ยใช่ไหม
ตั้งแต่พี่แท่งเริ่มเข้าวงการเซียนนะเขาได้มาองค์หนึ่งตอนนั้นเป็น
ไปไหนมาไหนคนเรียกเซียนเนี่ยเขินนิดนึง
มาถามพี่หนุ่มบอกว่าหลวงพ่อคงพี่ก็นึกว่าคงบางอพร้อม อ๋อคงวังสรรพรสครับผมศรัทธามากแต่เขาก็โชว์เลย
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะว่าสะกดอย่างนี้นะ
แล้วฮะ
สับพรสสอเสือรอเรือรอเรือพอพานอ่ะเรายังคิดว่าวังสับปะรด
ฮะ
นะฮะจนแบบว่าผ่านมาเฮ้ยชื่ออ๋อชื่อนี้นี่เองหลวงพ่อคงอยู่ที่นี่แล้วก็ตื่นเต้นมากสักวันหนึ่งทำรายการวัดเนี่ย
จะมานี่
ขอให้ทางทีมงานแบบมาวัดนี้หน่อยแล้ววันนี้ก็มาถึงนะฮะแล้วก็มีท้าวเวสของท่านห้อย
ฮะ นี่
ติดตัวอยู่
ควักมาโชว์เลยอ่ะ
แต่ไม่รู้จริงไม่จริง
ฮะเดี๋ยวให้
วันนี้เอาตรงๆเลยนะ
ออโต้ช่วยดูหน่อยได้
อย่าให้พี่หลงทางอย่าให้พี่อายคน
ครับ
บอกพี่เลยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเอาไงดีเอาคุยเรื่องนี้ก่อนหรืออันนี้ก่อนเลย
เอานั้นก่อนเลยดูก่อนเลย เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งเดินเข้าวงการนี้ใหม่ๆ
สาธุ บูชามาหมื่นหลักหมื่น
หลักหมื่นหลักหมื่น
4-5 ปีนะ
ครับ
โอ้โห แววตาอยากเก็บเลยอ่ะ โดนหลอกตั้งแต่เงินแล้วพี่
โอ้หลักหมื่นเลยเหรอ
หลักหมื่น หลักหมื่นพี่เขาเล่นกัน700-800 อย่าทำอย่างนั้นนะ
แล้ว4 ปีที่แล้วด้วย
แล้วผมรู้ด้วยไอ้คนนี้ตีกอล์ฟอยู่กับผมด้วย
เอาจริงป่ะโอ้โห
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวกลับไปเจอกันเพราะวันนั้นน่ะอยากได้ท้าวเวส
ฮะ
ก็ถามเนี่ยเพราะว่าเป็นเพื่อนเล่นกอล์ฟกัน
ฮะ
ท้าวเวสมีท้าวเวสตรงไหนก็ได้ยินชื่อเสียง
ฮะ
ของหลวงพ่อคง
ฮะ
วัดวังสรรพรสว่า
ครับท่านทำ
ท้าวเวสต้องหลวงพ่อคงหนึ่งในท้าวเวสเมืองไทย
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะก็เลยขอบูชามานะครับแล้ววันนี้ก็เดินทางมาถึงมือมีกล้องไหมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเลนเบลเลอร์เลย
แทงผมอันนั้นใช้ดูลายมือหรือว่าใช้ส่องพระไม่รู้
ออโต้
เอาจริงๆเลยนะไม่ต้องเกรงใจกัน
เอาจริงๆเอาจริงๆท่านผู้ชมวันนี้กราบเรียนด้วยความซื่อสัตย์ขอความจริงจะได้เข้าใจไปเลย
ไม่ต้องเกรงใจกันอ่ะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ โอ้ยดูนานเว้ยคือจริงๆถ้าแท้เนี่ยจะดูง่าย
พี่หมง
อ่ะเอ้ยถึงก็ต้องโอ้โหถึงก็ต้องส่งปรึกษานึกดูดิ
เอาตัวดู เฮ้ยทำไมดูนานวะ อะไรวะทำไมเจ้าส่งนานงี้นะ
เอาจริงๆนะหมงไม่ต้องเกรงใจกันเห็นว่าเป็นพี่หนุ่มพี่แท่งนะ
เหมือนมากครับ
สองนานให้ลุ้นเฉยๆครับ
ครับ
จริงๆ
แท้ครับ
เอ้ย
แท้ครับ
ไม่
แท้ใช่ไหม
แท้แน่นอน
ครับ
นี่คือท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสแท้
ครับ ครับแท้แน่นอน
ครับ
ปีไหนฮะ
ครับ
ถ้าเช่ามา10,000
ขอประวัติจะได้รู้
กว่าบาทตอนนี้กำไรแล้วด้วยตอนนี้ได้กำไรแล้วด้วย
อ๋อ จริงป่ะ
ครับตอนนี้ต้องมี30,000 กว่าบาท
โอ้ขึ้น
<laughs> ขึ้นเป็นเท่า
ยินดีด้วย
3 ปีหนุ่ม
ครับ
คุ้มคุ้ม
คุ้มแล้ว
3-4 ปีจาก 10,000
ครับ ครับ
ไม่แล้ว
ตอนนี้ 30,000
3-4 ปีเนี่ยใช้มาแล้วด้วย
ครับ
นะแสดงว่าก็แหมพุทธคุณก็
ครับ
ใช่ครับ
ปราบมาแล้วทั่วทิศ
บาปอะไร
นี่ถ้าผมอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยาเนี่ยผู้ชนะ10 ทิศ
จริงป่ะ
ผมแขวนมาเนี่ยไม่เคยพ่ายใครเลย
โอ้แล้วแบบเวลาไปแข่งขันไปทำอะไรกีฬา
ทุกเรื่องทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องลบเรื่องรัก
โอ้โห
ครบเครื่องครบเครื่อง
35
ครับครบเครื่อง ครบ
เล่าเรื่องท้าวเวสของหลวงพ่อคงให้ฟังหน่อย
ครับ
ท่านสร้างปีไหนฮะ
ก็
ปี21ครับเป็นเนื้อนวะปี21ครับ
อ๋อ มีกี่เนื้อ
มีเนื้อเดียวครับ
เนื้อนี้เลยใช่ไหม
เนื้อเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำไมมีชื่อเสียงนะฮะ
ก็เป็นท้าวเวสมีรุ่นเดียวของที่ทันหลวงท่านพ่อคงครับใช่ครับ
อ๋อ
ไม่หรอกแต่ว่าพูดถึงเนี่ยพ่อคงท่านก็มาก่อนการนะคือปี21อ่ะท้าวเวสท่านสร้างแล้วแต่จริงๆอ่ะท้าวเวสเนี่ยเพิ่งมาดังเมื่อสัก10 ปีที่ผ่านมานะมามีชื่อ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่ครับ
เสียงมากๆอ่ะแต่จริงๆท่านสร้างก่อนอ่ะ
ท้าวเวส 21ถือว่าเป็นท้าวเวสที่รุ่นลึก
ใช่ครับ
ในเมืองไทยถูกไหม
ลึกสิ
ครับ
ลึกสิเพราะว่า
เพราะว่าหลายวัดเนี่ยบางทียังไม่ถึง21
ครับ
แสดงว่าหลวงพ่อคงนี่ท่านสร้างมาแล้ว
ท่านสร้างมาแล้ว
เพิ่งมาดังเมื่อ10
โอ
ปีถ้าพี่แท่ง
้
ครับ
จำได้อ่ะท้าวเวสอ่ะ
ใช่ครับ
เก็บก่อนหาง่ายไหมพอมี
ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยาก
เพราะ
เฮ้ยหนุ่มมานี่เลย ค่อนข้างยากนะ
สวยๆหายาก สวยๆหายากครับ
องค์นี้สวยไหมพี่
สวยครับ
ไอ้ยา ตายแล้วอยู่ในบ้านนี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรานึกถึงหลวงพ่อคงเนี่ยเราจะนึกถึงเสือมากกว่านะ
ไม่ถูกนะ
ใช่ครับ
แล้วองค์นิดเดียวเองเอางั้นอันนี้อีกอันนี้แท้ไหมพี่
ฮะ
ครับ
พี่ดูหน่อยพี่ดูหน่อย
ปกเหรอปกใบมะขามอ่ะ
อันนี้ อันนี้แท้ตาเปล่าเลยครับ
จริงป่ะฮะ
เป็นไง
จริงครับ
เห็นปุ๊บรู้เลย
ครับเป็นปกใบมะขามท่านพ่อคงครับ
ฮะ
รุ่นแรก
รุ่นแรก
รุ่นแรกท่านสร้างรุ่นเดียว
รุ่นแรกและรุ่นเดียว
ครับ ครับนี่เนื้อ
ปีไหนพี่ยังไงเล่าเลย
ปี30 ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้รู้ด้วย
ปี30ก็ ท่านสร้างในพิธีคงสวัสดีเป็นพิธีใหญ่ที่สุดของท่านเลย
โอ
ครับเกจิ้มาพ่อคูณก็มานะครับ
โอ้รุ่นนี้
สมเด็จญาณสังวรเป็นประธานครับ
ครับ อ๋อ
ท่านสร้างเป็นพิธีใหญ่ครับ
ครับครับเอาละครับมาถึงตอนนี้นะฮะอยากให้น้องหมงกับน้องออโต้นะครับ
ฮะ
ครับ
แนะนำนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสรุ่นที่เป็นยอดนิยมครับไล่มาเลยฮะ
ครับ ก็มีรุ่นแรกครับพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกเนาะ
ครับ
รุ่นนี้ต้องรู้จักเลยนะ
นี่ครับพี่
โห
เป็นเหรียญรุ่นแรก
รุ่นนี้
ปี2505ครับพี่
2505โอ้โห60
2505ครับ
ปี 62ปี
ครับ สร้างไว้เนื้อเดียวเลยแล้ว
เนื้อเดียวเลย
เนื้อเดียวเลยเป็นอัปปาก้าชุบนิกเกิลครับแล้วก็หายากลูกศิษย์ลูกหา
มีวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายตอนนั้นอะไรยังไงไหมฮะ
ตอนนั้นก็เขาเรียกเป็นความต้องการของลูกศิษย์ลูกหาครับอยากได้วัตถุมงคลท่านไว้ใช้ขอไว้หลายปีกว่าท่านจำหลีสร้างให้ก็ตัดสินใจสร้างให้ก็
ครับ ครับ
2,000 องค์ ก็สร้างแจกเลยในยุคนั้น
อ๋อสร้าง
ครับ
2505พี่แท่งแล้ว
มีกี่องค์ฮะสร้างประมาณ
2,000 องค์ครับ
2,000 องค์เง่ายๆเรียบๆหลวงเขียนว่าหลวงพ่อคง
หา
ครับ
ชัดเจนมากรุ่นหนึ่งปี
แล้วด้านหลังก็จะเป็นยันประจำตัวท่านเลยครับถ้าจากปากคำของท่านเลยท่านบอกว่าเป็นยันนำทัพครับ
2005 นำทัพ
ยันนำทัพจริงๆจริงๆอันนี้จากปากคำท่านนะครับ
ชื่อดี ครับ
แต่ว่าชื่อเล่นที่เซียนพระเรียกกันก็ยันตุ๊กตา
ยันตุ๊กตา
เพราะว่ารูปทรงดูน่ารักแบบตุ๊กตา
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นที่นิยมสำหรับตำรวจทหาร
ใช่ครับ
ที่ไปรบนะ
ใช่ครับ
ด้วยชื่อนะ
ครับ
ใช่ครับ
ชื่อยัน
ใช่
ใช่ครับ
นะครับองค์นี้น่าจะอยู่ในหนังสือ
ปี
ใช่ครับ
05
2505ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้สวยๆสนนราคาก็ต้องมี400,000ครับ
ไม่ธรรมดาฮะ
โอ้โห
สภาพสวยเปลี่ยนมือกันประมาณ400,000ครับ จะหาสภาพสวยยากเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหายุคนั้นเอาไปใช้จริงๆเอาไปใช้จริงๆ
นะพี่นะ แบนหมด
ครับ
เพราะว่าพระมีประสบการณ์เยอะครับ
ห้อยเลย
ห้อยจริงๆห้อยจริง
เอาไปห้อยเลย
ลองประสบการณ์เรื่องอะไรกันบ้างครับมีเรื่องเล่าไหม
ๆส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบแคล้วคลาดครับ
ครับ
ปืนผาหน้าไม้แถวนี้นักเลงเยอะ
ครับ
ครับเป็นธรรมดาก็
ติดชายแดนด้วย
ใช่ครับระเบิดเอ่ยรถลาเอ่ยดีหมดครับ
แคล้วคลาดคงกระพัน
ใช่ครับ
จะเป็นทางนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
แม่เอาละครับ
อ่ะพี่หมง
รุ่นต่อไปฮะแนะนำรุ่นไหนดี
เป็นรุ่นประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งครับ
ครับ
เขาเรียกว่ารูปหล่อปั๊มบ่าล้าวครับ
โอ้โหรูปหล่อ
มีไหมมีตรงนั้นไหม
คลาสสิก
ดูหน่อย
รูปหล่อปั๊มบ่าล้าวครับ
เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านพ่อครับ
อันนี้ทำไมเรียกอย่างนี้
เพราะว่าคอตรงคอด้านคอจะร้าวหมดทุกองค์ครับ
อ๋อบ่าร้าว
บ่าร้าวตรงบ่าเนี่ย
บ่าร้าวอ๋อบ่าตรงนี้จะร้าว
นะครับตรงไหปลาร้าตรงนี้ครับ
อ๋อเป็นบล็อก
เป็นที่บล็อกเลย
ใช่ครับใช่เป็นที่บล็อกครับ
เป็นบล็อกนะครับอ๋อ
ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองครับ
อันนี้ปีอะไรฮะ
ปี09
09 ครับ
ปี
ปี 09
09นะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมือกันตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะรุ่นนี้
ตอนนี้ถ้าสวยๆเลยปั๊มคมๆจมูกโด่งๆนี่ตอนนี้ก็ต้องมีแสนนิดๆแสนนิดๆครับองค์แชมป์เคยมีเปลี่ยนมือถึง200,000
ครับ แสนนิดๆ นะ
แสนกว่าบาทนี่เซียนซื้อขายกันคล่องเลยครับ
ครับ
แสนหนึ่งนี่ง่ายเลย
ครับ
อันนี้อีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่นิยมนะครับ
ครับ หลังจากนั้นแนะนำรุ่นไหนต่อครับ
เป็นขุนแผนครับ
พี่มงอยากให้พวกเราได้รู้นะ
โอ้โห
ครับ
ฮะก็คือขุนแผน
อันนี้เหมาะกับหนุ่มคงกระพัน
ขุนแผน
<laughs> คว้าหมับเลย
ขุนแผนเนื้อดินเจ็ดป่าช้าครับ
โอ้จะดูคล้ายๆหลวงปู่ทิมกันนะ
ครับแต่จะชะลูดกว่าครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ในยุคหนึ่งตอนที่ปู่ทิมยังแรงไม่มากท่านก็คงแพงกว่า
ครับ โอ้ปีสร้างนี่ใกล้เคียงกันไหม
ครับ สร้างปี
14ครับ 2514
ครับ ครับ
14ถือว่าอยู่ใกล้ๆกันนะ
ท่านกันนะ
จะสร้างก่อนด้วยเนาะใกล้ๆเนาะเหลื่อมๆ
ทันกัน
ท่านกันนะ
ทันครับ
หลวงปู่ทิมนะฮะกับหลวงพ่อคง
สมัยที่พ่อคงมีชื่อเสียงมากๆเนี่ยพ่อทิมยังเป็นที่รู้จักน้อยกว่านะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะพระท่านพ่อจะประสบการณ์เยอะครับ
ครับ
ครับ
โอ้ขุนแผนนี่เน้นเรื่องเมตตาหรือว่าเฉพาะชื่อ
เป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าครับ
ครับ
เจ็ดท่าเจ็ดโปงมีมวลสารว่านท่านพ่อหาเองครับ
โอ้แสดงว่าเน้นเมตตา
ใส่เกศา
ครับ
แร่อึมครึม
ครับ
น้ำมันทะมึน
น้ำมันทะมึนน้ำมันที่ท่านสักครับ
ครับ
ครับ
ครับผสมในนี้หมดเลย
โอ้ตามวิชาเลยนะ
โอ้โหอันนี้
ตามวิชาเลยเพราะว่าเจ็ดป่าช้าเนี่ยหลวงปู่ทิมก็มี
ครับเขาเรียกพระดีผีช่วยสร้าง
ครับ น่า
ขุนแผนนะฮะหลวงพ่อคง
นะฮะ
เมตตานะเป็นด้านเมตตาค้าขาย
ใช่ครับ
องค์นี้เท่าไหร่
ราคา
มีการเปลี่ยนมืออยู่สักประมาณ 7-8 แสนครับ
โอ้โหอันนี้หนักรุ่นหนึ่งอีกนะ
เลยรุ่นแรกอีกเหรอ
ครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เป็นความนิยมครับ
นี่เลย
ว้าว
พระ
รุ่นแรกอีกนะ
แพงกว่าครับผมถึงบอกว่ารุ่นแรกยังมี
ทั้งที่คนตามหารุ่นหนึ่งกันเยอะ
ครับ
แต่กลับกลายเป็นพระขุนแผนนี่ 7-8 แสน
ครับ ครับเป็นเรื่องของประสบการณ์
ครับ
โอ้โห
ด้านมีประสบการณ์อะไรบ้างเล่าให้ฟัง
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องโชคลาภนี่แหละครับ
ผมว่าคนจีนสิงคโปร์นี่หากันเพียบเลยนะชอบมากนะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ชมมาให้ดู
ท่านให้โชคให้ลาภบ่อย
ผมว่าเป็นเรื่องโชคลาภ
ครับ
นะฮะ
เอาละครับรุ่นต่อไปฮะเดี๋ยวให้น้องออโต้เล่าให้ฟังบ้างนะ
โอ้ยิ่งดูยิ่งตกใจขึ้นไปนะแต่รุ่น
โอ้โหนี่ 700,000เข้าไปแล้ว
ครับ
ออโต้มาออโต้คุยหน่อยคุยหน่อย
เชิญเลยฮะออโต้ฮะ
เหรียญตุ๊กตาคู่ครับ
ครับ
ตุ๊กตาคู่อ๋อมีตุ๊กตาอยู่ด้านข้างซ้ายขวา
ครับ เนื้อทอง เนื้อทองคำครับ
ฮะ
เนื้อทองคำปี2511สร้าง22องค์ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ครับสร้างน้อยมาก
มีเลขโค้ดไหม
เนี่ย
จะไม่มีโค้ดอะครับ
ไม่มีโค้ดนะไม่ได้เขียน1
ครับครับ
2 3 อะไรนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่ามี22องค์นะฮะ
ครับ
ตายแล้ว
ตุ๊กตาสองข้างเป็นพระนะฮะ พระปรางยืนอยู่
องค์นี้น่าจะแตะล้านนะพี่ว่า
หลักล้านครับ
ดูแล้ว
ครับ
ครับ
ทองคำ22 องค์องค์ละ
ทองคำ ผู้ชมทองคำ
ล้านอัพ
ตุ๊กตาพระพุทธคู่ด้านหน้าก็คือคู่บุญท่านเลยครับ
พระพุทธ ยังไงฮะพี่เล่าหน่อย
ตามประวัติเล่ามาเหมือนลอยน้ำมาแล้วท่านมาอยู่ที่ท่านครับให้ท่านดูแลรักษาไว้ท่านจะก่อนนอนท่านจะไว้หัวเตียงตลอดเลยครับ
อ๋อ อยู่ที่วัด
อยู่ที่วัดอยู่ที่วัด ครับ
อ๋อ
แล้วเนื้อที่ไม่เป็นทองคำมีไหมฮะ
มีครับ
มีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ราคาก็จะได้ไม่ต้องแรงขนาดนี้
ก็ลดลงลดหย่อนลงมาครับ
มีเนื้ออะไรบ้างฮะ
เนื้ออัลปาก้า
ครับ
มีเนื้อทองแดง
ครับ
เนื้อทองแดงลมดำแล้วก็ทองแดงกระไหลทอง
ครับอ๋อ โอ้
ครับ
ครับรุ่นนี้ก็สวย
มีหลายๆพันหลักหมื่นเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าทองคำตอนนี้2.5 ล้านยังไม่ยอมเปลี่ยนมือกันเลยตอนนี้ครับ
22 องค์เนี่ยเหรอ
ครับ
โอ้โห
2.5 ล้าน
เดี๋ยวนะไอ้เมื่อกี้พูดหลักล้านเนี่ยไม่ใช่ล้านบาทนะฮะ2 ล้านกว่า
โอ้โห
ยังไม่ปล่อยเลย
เอาเนื้อธรรมดาพอหลักพันหลักหมื่นยัง
นะ
หลักพันหลักหมื่น
พอจับต้องได้นะรุ่นตุ๊กตาคู่
ทำกี่เหรียญนะถ้ารวมเนื้ออื่น
ครับ ก็มี2,000บ้างพันบ้างครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วแต่เนื้อ
แต่ละเนื้อเนี่ย 2,000 เนื้อนี้1,000แล้วแต่
ครับ พระ ท่านพ่อจะสร้างไม่ค่อยเยอะครับอยู่ส่วนแต่สร้างหลายรุ่น จะส่วนใหญ่อยู่ประมาณ2,000 1,000อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับ
เอาละครับ
ไหนรุ่นไหนอีก
โอ้
เป็นเหรียญไพรีพินาศครับ
นี่คือเหรียญไพรีพินาศเล่าประวัติหน่อยออโต้
ครับ สร้างปี2521ครับ
ครับ
เป็นเนื้อเงินครับ
ครับ
ครับจำนวนการสร้าง100เหรียญครับ
โอ้
ครับ
ยน้อยมาก
ใช่ครับเป็นเหรียญที่หายากมากครับ
เหรียญนี้เหรอ
หายากมากหายากมาก
ชื่อดีนะไพรีพินาศ
ใช่ครับแกะบล็อกได้เหมือนท่านพ่อมาก
มียันนำทัพเหมือนเดิมมีเสือแล้วก็มีไพรีพินาศ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำให้รู้จัก
ครับ
นะครับปี 2521
ใช่ครับใช่ครับ
เท่าไหร่ฮะเหรียญตอนนี้
ซื้อขายกันอยู่ก็ล้านนะครับล้านบวกลบอะครับ
เหรียญเงินนะเซียนแท่ง
หลวงพ่อที่นะฮะอาจจะไม่ได้แบบรู้กันทุกบ้านทุกมุม
ครับ
นะครับลูกเด็กเล็กแดงอาวุธเราพูดถึงหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ย
ครับ
รู้หมดแน่นอนนะครับเราก็ต้องยอมรับหลวงปู่คงเราไม่ขนาดนั้น
รู้หมดรู้หมด
ครับ
แต่พอลงมาลึกๆล้านนะครับมีน้อยด้วยเนาะ
ใช่ครับสร้างน้อยครับใช่ครับ
ก็เลยราคาสูงมาก
หายาก
นอกจากนี้ยังมีอะไรบ้างมีกลิ่ง
กิ่งครับกิ่งคงสวัสดีครับปี
นะครับกิ่งคงสวัสดีพิธีใหญ่
พิธีใหญ่
ใช่ครับปี
แพงไหมพี่
30เซตนี้ก็4 ล้านได้ครับ3 องค์
เป็นไงล่ะ
ครับ
3 องค์เนื้อทองคำ4 ล้าน
อ๋อเป็นเซตขายเป็นเซต
เป็นเซตครับ
นะมีพระกริ่ง
อ๋อ
ครับมีกิ่งใหญ่กิ่งเล็กแล้วก็พระชัยวัดครับ
อ๋อกิ่งใหญ่กิ่งเล็กนะพระชัยขอดูพระชัยพี่
ครับ ได้ครับ
อ๋ออยู่
พระชัยนี่สร้าง22
นี่เซ็ต
องค์ครับหาค่อนข้างยากครับพี่
โอ้โหตั้ง
ถ้าครบมาครบ
4 ล้าน
3 องค์
ครับ
4 ล้าน
4 ล้าน4 ล้านนี่นั่งคุยกันปั๊บหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่ร้อนก็รอไปเถอะ
ครับ เป็นพระพิธีใหญ่ที่สุดของท่านพ่อครับ
<laughs> นะครับ
แล้วก็จะต่อโค้ดต่อสอด้วยเป็นโค้ดตัวเดียวผู้สร้างเดียวกับเหรียญพระเจ้าตากที่สร้างให้ปู่ทิมครับ
โอ้ครับ
ปี 18
เอาละครับ
คุยเรื่องเสือมั้ง
เออ
ครับ
มาหน้าอุโบสถเสือโอ้โหเรื่องราวเสือกับท่านนี่ยังไงฮะ
เสือล่ะ ครับ
ครับ
เสือพ่อคงมีอะไรบ้างครับวัตถุมงคล
คือท่านพ่อท่านเกิดปีขาลนะครับแล้วก็
ครับ
อ๋อ
สำเร็จวิชาเสือสมิง
ครับ
ครับถ้าเป็นเสือนี่ก็จะมีที่แกะจากเขี้ยวเสือเลย
ครับ
ครับก็จะเป็นที่นิยมมากครับ
อืม
เรียนวิชาเสือ
ตรงนี้เนี่ยท่านมีช่างที่แกะให้เหรอ
เป็นมีช่างคู่บุญครับ
อ๋อช่างคู่บุญเป็นคนเดียวเหรอฮะ
ครับ ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ลายมือก็ดูง่ายเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับแกะทั้งปลัดขิกทั้งเสือครับแล้วก็จะดำเสือโลหะไว้ด้วยครับ
ฮะ นี่เหรอฮะ
ครับนั่นแหละครับพี่
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ท่านพ่อจานเอง
ช่างจานครับ
ช่างจาน
ช่างจานครับ
ท่านผู้ชมเป็นเสือที่เป็นเสือจริง
ในบางชิ้นอาจจะมีที่ท่านพ่อลงหัวใจให้
ๆ ครับ
เป็นตัวไปครับอาจจะเป็นอักขระเล็กๆตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ เป็นเสือที่ดูเป็นเสือจริงๆเลยนะฮะ
ครับ
อุ้ยพี่มีขนอะไรมีผมอะไรยังไง
แล้วก็
หน้าผากครับเป็นหน้าผากเสือ ครับ
หน้าผากเสือเป็นไงล่ะเซียนแท่ง
ไอ้ยะ
ลงอาคมอักขระเลขยันไว้
ไอ้ยะ วัดอื่นเห็นแต่เสือ นี่
หน้าผากเสือด้วย
ครับ
โอ้โห
นะฮะ
ขนเสือหน้าผากเสือนุ่ม
ครับ
อันนี้น่าจะโดดเด่นด้าน
มาเป็นผืนเลย
ครับ
แคล้วคลาดคงกระพันนะ
ครับ
อันนี้เขี้ยวเสือเหรอพี่
ครับ
ไม่ใช่งาช้าง
ไม่ใช่งาช้างครับ
คือเอาเขี้ยวเสือเลย
ครับบางชิ้นยาวขนาดนี้ครับพี่
โอ้
ครับ
โอ้แต่เสือโลหะหน้าผากเสือก็สวยนะ
โป่ง ครับ
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าท่านทำเป็นเสือโลหะแล้วหน้าผากเสือเนี่ยเอามาใส่เองหรือว่าเอามาใส่เอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ถูกไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ หน้าผากบางชิ้นขนเสือบางชิ้นก็มีการจานอักขระไว้ครับคล้ายๆตะกรุดครับแต่ว่าไม่ได้ม้วนนี่ถ้าเกิดม้วนก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับพี่
ครับ ครับ โอ้ ฮะ
ตะกรุดหน้าผากเสือครับ
ครับ
เป็นหนังเสือทั้งตัวเนี่ยแหละครับ
ครับ
มีไม่เยอะครับพี่ครับ
ครับอันนี้คือท่านพ่อเป่าให้จะ
ใช่ครับใช่ครับท่านพ่อเสกอธิษฐานจิตให้ครับ
อธิษฐานจิตให้เสกให้ นะฮะอย่างเสือเนี่ยถ้าเป็นเขี้ยวเสืออย่างนั้นเนี่ยเช่าบูชากันประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถ้าตัวยาวๆใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆตัวเป็นล้านครับพี่
ครับ
ตัวนี้
ครับอย่างพวกนี้ก็อาจจะอยู่หลักแสน
50,000
หลายๆแสนไม่รู้เขาจะขายหรือเปล่านะครับหลายๆแสน
แสนต้นแสนปลาย
ครับ
กลาง
ครับ
ห้อยไปนี่เดินในซอยนี่แบบ ชนทุกคนน่ะ
โธ่ทำเป็นผู้ไอ้หนุ่มไปเคลียร์กับข้างบ้านให้เรียบร้อยก่อนไป ข้างบ้านยังเอากันไม่ลงเลย จะไปชนกับคนข้างนอก
แต่ถ้าผมมีพ่อคงผมชนหมดนะ
ระวังข้างบ้านเปิดดูนะ ไหนมึงห้อยอย่างวันนี้มึงห้อยอย่าง ดิ้งนอง
พร้อมเลย เฮ้ย
จอดรถ
มีอะไรเหรอ
ปัญหาเนี่ยเยอะนะท่านผู้ชมจอดรถขวางกันไปกันมาเนี่ยระวัง
ผมมีตะกรุดนะ
โอ้โหเขาบอกกูมีลูกตะกัว
มีพระเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้คุยกันเล่นๆไม่ได้ไปให้ไปเกเรอย่างนั้น
ครับ
เตือนสติ เวลาจะพูดอะไรไม่ดีออกไปก็
เฮ้ยแต่จริงนะ
เตือน
การมีพระแขวนกับคอบางทีไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์เลยหรอก
ใช่ ครับ
บางทีเรามีที่ยึดเหนี่ยว
เตือนสติ
เฮ้ยเรามีพระใจเย็น หรือไม่เราเฮ้ยต้องเป็นคนดีนะต้องอยู่ในศีลในธรรม
ใช่ใช่
อันนี้รูปทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปที่ออโต้ถ่าย
ใช่ครับ
เอาเปิดมานี่เห็นไหม
ครับ
นี่
โอ้สวย
เนื้อ top สุดจะเป็นเนื้อเงินนะครับ
ฮะ
เนื้อเงินแบบเมื่อกี้ครับ
ที่ผมได้นี่เนื้ออะไร
เนื้อทองแดงครับพี่
นี่เลยครับเนื้อนี้เลยครับเนื้อนี้
เนื้ อทองแดงเนี่ยครับ 3-4 พันครับ
เอาไม่ได้หยิบตัวท็อปมา
ตัว
หยิบมาครับหยิบมา
เอาหยิบมาโชว์
อันนั้นหลักหมื่นหลักแสน
แหม แบบนี้หนังสือนี้เรามี
มีครับมีครับ
ใครที่เป็นสะสมเรื่องหนังสือ
ครับ
ก็ติดต่อทางวีพระเครื่องได้ติดต่อออโต้ได้
ครับหรือไม่ติดต่อผมได้ครับ
เหลือน้อยแล้วครับพวกผมเองก็หาซื้ออยู่ครับ
ก็เป็นของสะสมด้วยเช่นกัน
ไม่หรอกเพราะว่าหนังสือนี่เขาเก็บกันนะและอีกอย่างหนึ่งภาพที่อยู่ข้างในเนี่ยเอาไปศึกษา
ครับ ใช่ครับ
คนที่อาจจะไม่ได้เคยเห็นของจริง
แบบเรียน
ครับ
แล้วตอนนี้วัยรุ่นหันมาสนใจกันมากในเรื่องพระเครื่องสะสม
ครับ ใช่ครับจริง
หันมานิยมเยอะมากเด็กวัยรุ่นนี่คือแบบเป็นอีกหนึ่งสังคมหนึ่งอะ
เหรอ
ไม่รู้จะพูดยังไงเป็นอีกหนึ่งสังคมแห่งการสนใจอะ
ครับ
ครับ
นะฮะเนี่ยพระเครื่องแล้วก็แต่ว่าต้องมีแบบที่ถูกต้องก่อน
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะการที่จะไปเรียนรู้ศึกษาแล้วก็วิธีดูต่างๆทั้งหมดนี้อธิบายไว้ตรงนี้
ใช่ครับ ครับ
มีอะไรอยากให้รู้จักภาพเหมือนหนุ่มภาพเหมือน
ตะกรุดนะ เห็นมีมีดด้วย
มี
ครับ
มีมีดด้วยนะแท่ง
มีดหมอมีตะกรุด
อันนี้ท่านก็ทำเนาะ
มีพระพุทธรูป
ใช่ครับมีดหมอ
ก็เป็นคล้ายๆมีดหมอพ่อเดิมนะ
ใช่ครับคล้ายๆครับเป็นด้ามงาฝักงาครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็จาน
มีหลายไซส์ไหมฮะ
มีไซส์เดียวเลยครับพี่มีไซส์เดียว
อ๋อมีไซส์เดียวเลย
จะแยกกันก็แค่ตรงด้ามจับ
ด้าม ฮะ
จะมีแบบมีหัวเสือ
ครับ
แล้วก็ไม่มีครับพี่
อ๋อสวย
ไอ้นั่นไหมดึงออกมาได้ปะ
ได้
ได้ครับพี่
ดึงโชว์หน่อยหนุ่ม
ตรงใบมีดเนี่ยอักขระจะมีอักขระครับแล้วก็มียันนำทัพเหมือนเดิม
โชว์ท่านผู้ชมหน่อย
อ๋อมียันครับ
โอ้เลยฮะอ้าว
คู่บุญท่านเลยครับ
โชว์ท่านผู้ชมครับนี่
ด้านล่างสุดจะเป็นเสือนอนเสือกระโจนอยู่ครับ
โอ้โหนี่ท่าน ชืบ
คลาสสิกนะ
ครับ
มีเล็กๆคลาสสิกแต่ท่านก็ท
ท่านจานไว้เลยใช่ไหมฮะจานไว้ให้เหรอ
ใช่ครับ
ท่านจานไว้ให้นะครับ
ใช่ครับ
ำวัตถุมงคลหลากหลายรูปแบบนะเซียนแท่งมีตะกรุดแล้วก็มีพระปิตา
ครับ ใช่ครับ
วิชาท่านเยอะ
อ๋อ
วิชาท่านเยอะแก่กล้ามาก
เนี่ยพระปิตานี่ก็สวยนะ
ครับ
อันนี้เรียกว่า
ปิดตาภูหินร่องกล้าครับอันนี้เป็นเนื้อสายลุงครับ
โอ้โหปิดตาภูหินร่องกล้า
ครับเอาไปแจกทหารครับ
เอางี้แล้วกันหนุ่ม
ครับ
ศิลปินน่ะอยู่อยุธยายังเป็นศิษย์เอกวันนี้เลย
ใคร
แจ็คธนพล
โอ้นั่นเขาสายตรงเลยนะแจ็ค
ใช่ครับสายตรงเลย
สาย
ธนพล
สายตรงเลยครับ
ตรงแล้วมาถึงนี่อ่ะคิดดู
แจ็คธนพล
แล้วเขา
สายตรง
นี่
เนี่ยตัวจริง
ตัวจริงเลยเหรอ
ถ้าเขาแบบไปวัดไหนแล้วบอกว่าพี่แท่งต้องไปนะหลวงพ่อคงผม
ครับ
เขาศรัทธามาก
บอกเฮ้ยหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเหรอใช่
ครับ
คุณไปรู้จักได้ไงโอ้โหพี่ผมอยู่มานานแล้ว
เหรอเฮ้ยเขาเด็กอยุธยานะ
นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมศิลปินคนหนึ่งเลยที่ยืนยันเลยนะว่า
ครับ
นับถือมากที่นี่
เหรอโอ้ก็คง
ครับ
อยากให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวที่วัดมากราบท่าน
สุดยอด ครับครับครับ
ครับ
นะฮะสรีระสังขารท่านก็
ยังอยู่
นะครับเราก็มาไหว้ท่านได้
นะครับ
ครับ
ตลอด
ครับ
นะฮะ
เอาละครับเอ้าเดี๋ยวมีอีกหนึ่งองค์พี่แท่งพระบูชา
ได้เลยพี่หนุ่ม
เล่าให้ฟังนิดนึง
เอาพี่หมงลุย
องค์นี้พิธีใหญ่
ใช่ครับเป็น
คงสวัสดี
ครับเป็นทำเป็นพระไพรีพินาศครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ในพิธีเดียวกับ พระคงสวัสดีครับเป็นพระพิธีใหญ่ครับเป็นพระบูชา
ครับครับ ก็เป็นที่นิยมนะสำหรับพระบูชาของหลวงพ่อคงก็เห็นในหนังสือเนี่ยก็ลงไว้ทุกรุ่นเลย
นิยม ใช่ครับใช่ครับ
นะครับที่สร้างนะครับเป็นพระบูชาก็น่าเก็บนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เอาไว้บูชาที่บ้าน
แต่ละเหรียญนี่คุยไปมีแต่ความตกใจนะเซอร์ไพรส์ถ้า
ฮะ
ครับ
มีโอกาสก็แวะไปที่ชมรม
ครับ
ครับ
นะฮะที่บิ๊กซีจันทบุรีก็จะได้พูดคุยลึกกว่านี้
ครับครับพี่ซีครับ ครับ
ครับเอาละครับก็นำมาให้ชมกันนะฮะวัตถุมงคลหายากของหลวงพ่อคงแห่งวัดวังสรรพรสก็เต็มอิ่มนะฮะกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงนะฮะก็ต้องขอบคุณน้องหมงกับน้องออโต้
ครับ
ครับ
เป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
พันสาระร้อยตำนานล้านความเชื่อหนุ่มคงกระพัน official
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ